ยินดีต้อนรับกลับสู่ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตลาดการเงินสำหรับผู้ซื้อขาย ฉันคือโซเฟียผู้ดำเนินรายการและวันนี้เราจะมาเจาะลึกหัวข้อที่น่าสนใจและอาจทำกำไรได้ซึ่งกำลังได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ ในแวดวงการเงิน โปรแกรม Forex ไอ บี หากคุณอยากรู้ว่าโปรแกรมเหล่านี้คืออะไรทำงานอย่างไร และคุณสามารถใช้โปรแกรมเหล่านี้เพื่อสร้างรายได้แบบ passive ได้อย่างไรคุณมาถูกที่แล้วจิบกาแฟนั่งพักผ่อนแล้วมาสำรวจโลกแห่งโอกาสการเป็นพันธมิตรในตลาด Forex ที่น่าตื่นเต้นนี้ด้วยกัน ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าโปรแกรม Forex ไอ บี คืออะไร พี บี ย่อมาจาก Introducing Broker พูดง่ายๆก็คือโปรแกรม Forex ไอ บี คือข้อตกลงการเป็นพันธมิตรระหว่างโบรกเกอร์และบุคคลหรือหน่วยงานธุรกิจ Introducing Broker หรือ ไอ บี เป็นผู้แนะนำเทรดเดอร์รายใหม่ให้กับแพลตฟอร์มของโบรกเกอร์ในทางกลับกัน ไอ บี จะได้รับคอมมิชชั่นตามกิจกรรมการซื้อขายของลูกค้าที่อ้างอิงมาซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเป็นข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์โบรกเกอร์จะได้ลูกค้ารายใหม่และ ไอ บี จะได้รับรายได้แบบ Passive แต่การจัดการนี้ทำงานอย่างไรในสถานการณ์จริงกันแน่ มาทำความเข้าใจกันก่อนขั้นแรกบุคคลหรือธุรกิจสมัครเป็น ไอ บี กับโบรกเกอร์ที่เลือกเมื่อลงทะเบียนแล้ว พวกเขาจะได้รับลิงก์แนะนำเฉพาะเมื่อแนะนำผู้ซื้อขายรายใหม่ผ่านลิงก์นี้โบรกเกอร์จะติดตามการอ้างอิงเหล่านี้ และตรวจสอบกิจกรรมการซื้อขายที่ตามมาเมื่อผู้ซื้อขายรายใหม่เหล่านี้เข้าร่วมการซื้อขาย พี บี จะได้รับคอมมิชชั่นซึ่งมักจะคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ของสเปรด ส่วนลดคงที่ต่อล็อตที่ซื้อขายหรือเปอร์เซ็นต์ของค่าธรรมเนียมการซื้อขายที่สร้างขึ้นโดยผู้ซื้อขายเหล่านี้ ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่าทำไม ไอ บี สำหรับตลาด Forex จึงกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมในหมู่ผู้ซื้อขายและพันธมิตรในช่วงหลังนี้คำตอบมีหลายแง่มุมประการแรกและสำคัญที่สุดตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเอง ก็กำลังเฟื่องฟูด้วยปริมาณการซื้อขายรายวันเกิน เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ตลาด Forex ถือเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดและมีสภาพคล่องมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ดึงดูดผู้ซื้อขายหลายล้านคนต่อวันสภาพคล่องจำนวนมากนี้นำเสนอศักยภาพมหาศาลสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโปรแกรม ไอ บี เพราะแม้แต่คอมมิชชั่นเพียงเล็กน้อยจากปริมาณการซื้อขายมหาศาลนี้ก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นรายได้มหาศาลได้ ข้อดีอย่างหนึ่งของการเป็น ไอ บี ในตลาด Forex คือความยืดหยุ่นที่ ไอ บี มอบให้ซึ่งต่างจากงานทั่วไปหรือแม้แต่การจัดการการตลาดพันธมิตรมาตรฐาน ไอ บี จะได้รับอิสระอย่างมากในแง่ของตารางการทำงานวิธีการส่งเสริมการขายและศักยภาพในการสร้างรายได้คุณสามารถโปรโมทโบรกเกอร์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียเว็บไซต์บล็อกวิดีโอ YouTube เว็บสัมมนาหรือโดยการสร้างชุมชนการศึกษาความยืดหยุ่นนี้ช่วยให้ พี บี สามารถผสานความพยายามในการส่งเสริมการขายเข้ากับไลฟ์สไตล์ของตนได้อย่างราบรื่น ทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ประกอบการดิจิทัลผู้มีอิทธิพลทางการเงินนักการศึกษา และแม้แต่ผู้ซื้อขายทั่วไปที่ต้องการเพิ่มรายได้จากการซื้อขาย ประโยชน์สำคัญอีกประการหนึ่งของการเป็น ไอ บี ในตลาด Forex คือศักยภาพในการสร้างรายได้แบบ Passive รายได้แบบ Passive คือเงินที่ได้รับจากความพยายามอย่างต่อเนื่องเพียงเล็กน้อย เมื่อคุณแนะนำผู้ซื้อขายให้กับโบรกเกอร์สำเร็จแล้วตราบใดที่ผู้ซื้อขายเหล่านี้ยังคงทำงานอยู่คุณก็จะยังคงได้รับรายได้จากกิจกรรมการซื้อขายของพวกเขาต่อไปซึ่งจะสร้างกระแสรายได้ที่สามารถดำเนินต่อไปได้นานหลังจากที่คุณพยายามส่งเสริมการขายครั้งแรกแล้วลองเปรียบเทียบกับการจ้างงานแบบเดิม ซึ่งรายได้จะผูกติดกับเวลาและความพยายามของคุณโดยตรง และเสน่ห์ของรายได้แบบ Passive ผ่าน ไอ บี ในตลาด Forex ก็ชัดเจนขึ้น แม้ว่าจะน่าดึงดูดใจเพียงใดการประสบความสำเร็จในฐานะ ไอ บี ในตลาด Forex ก็ต้องอาศัยการคิดเชิงกลยุทธ์และการวางแผนอย่างรอบคอบ ซึ่งไม่ใช่แค่การสมัครและเฝ้าดูค่าคอมมิชชั่นเท่านั้นแต่ยังมีกลยุทธ์สำคัญสำคัญที่คุณต้องใช้เพื่อเพิ่มรายได้สูงสุดในฐานะ ไอ บี ประการแรก ไอ บี ที่ประสบความสำเร็จให้ความสำคัญกับการเลือกโบรกเกอร์ที่เหมาะสมความร่วมมือระหว่างคุณกับโบรกเกอร์มีอิทธิพลอย่างมากต่อความสำเร็จของคุณทำให้ขั้นตอนนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งโบรกเกอร์ที่ดีควรเสนอโครงสร้างค่าคอมมิชชั่นที่น่าสนใจการรายงานที่โปร่งใสระบบการติดตามที่เชื่อถือได้การชำระเงินตรงเวลาและบริการลูกค้าที่ยอดเยี่ยมความโปร่งใสเป็นสิ่งสำคัญที่สุดคุณต้องมั่นใจว่าโบรกเกอร์ของคุณรายงานปริมาณการซื้อขายอย่างถูกต้องและจ่ายค่าคอมมิชชั่นอย่างยุติธรรมและทันท่วงที ประการที่ สอง ความสามารถในการดึงดูดและรักษาผู้ซื้อขายไว้มีอิทธิพลอย่างมากต่อความสำเร็จของ ไอ บี ของคุณความพยายามในการส่งเสริมการขายที่มีคุณภาพสูงมีความจำเป็น ไอ บี ที่ประสบความสำเร็จใช้ประโยชน์จากช่องทางการตลาดต่างๆ เช่นโซเชียลมีเดียการตลาดเนื้อหาเว็บสัมมนาเซสชั่นการศึกษาและฟอรัมการซื้อขายเพื่อสร้างสถานะที่น่าเชื่อถือและดึงดูดผู้ซื้อขายโปรดจำไว้ว่าความน่าเชื่อถือคือสิ่งสำคัญเทรดเดอร์จะไว้วางใจและร่วมงานกับ ไอ บี ที่ให้คุณค่าแท้จริงและข้อมูลที่ชัดเจนไม่ใช่แค่ขายแบบกดดัน นอกจากนี้การให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องแก่เทรดเดอร์ที่คุณแนะนำยังมีความสำคัญการรักษาลูกค้าไว้ส่งผลโดยตรงต่อรายได้ของคุณเทรดเดอร์ที่ซื้อขายอย่างแข็งขันในระยะยาวจะทำกำไรได้มากกว่าผู้ที่ซื้อขายเพียงระยะสั้นๆแล้วหายไปการให้บริการที่มีมูลค่าเพิ่มเช่นการอัปเดตตลาดเป็นประจำสัญญาณการซื้อขายเว็บสัมมนาเพื่อการศึกษาหรือการให้คำปรึกษาส่วนตัวสามารถช่วยเพิ่มการรักษาลูกค้าได้อย่างมากการสร้างชุมชนที่ให้การสนับสนุนรอบๆเครือข่ายการซื้อขายของคุณจะช่วยเพิ่มความภักดีและส่งเสริมกิจกรรมที่ยั่งยืน เพื่อเน้นย้ำถึงการใช้กลยุทธ์เหล่านี้ในทางปฏิบัติลองพิจารณาสถานการณ์ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ความผันผวนสูงขึ้นเนื่องจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจระดับโลกที่ยังคงดำเนินอยู่เช่นความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์การขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางเช่นธนาคารกลางสหรัฐและตัวบ่งชี้เศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงความผันผวนที่เพิ่มสูงขึ้นนี้ดึงดูดบุคคลจำนวนมากขึ้นเข้าสู่การซื้อขาย Forex เนื่องจากเทรดเดอร์มองหาโอกาสท่ามกลางความผันผวนของตลาดในฐานะ ไอ บี คุณสามารถใช้ประโยชน์จากแนวโน้มนี้ได้โดยการผลิตเนื้อหาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการนำทางความผันผวน เช่นคำแนะนำการอัปเดตการวิเคราะห์ตลาดและเว็บสัมมนาเกี่ยวกับกลยุทธ์การให้ข้อมูลที่มีประโยชน์ และทันท่วงทีจะทำให้คุณเป็นแหล่งข้อมูลอันมีค่าสำหรับเทรดเดอร์ทำให้พวกเขาอยากเข้าร่วมกับโบรกเกอร์ที่คุณแนะนำและเปิดบัญชีเทรดที่ใช้งานอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎระเบียบยังเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ ไอ บี อีกด้วยการซื้อขาย Forex เป็นอุตสาหกรรมที่มีกฎระเบียบควบคุมอย่างเข้มงวดทั่วโลกการปฏิบัติตามกฎระเบียบไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นข้อบังคับตรวจสอบให้แน่ใจว่าโบรกเกอร์ที่คุณร่วมงานด้วยได้รับอนุญาตและอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างครบถ้วนจากหน่วยงานที่มีชื่อเสียงเช่น เอฟ ซี เอ ในสหราชอาณาจักร เอซิก ในออสเตรเลียหรือ ไซ เอส อี ซี ในไซปรัสการปฏิบัติตามกฎระเบียบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เงินของลูกค้าของคุณปลอดภัยเท่านั้น แต่ยังช่วยปกป้องผลประโยชน์ของคุณและรับประกันความยั่งยืนของความร่วมมือของคุณอีกด้วย สุดท้ายนี้การเสนอคุณค่าทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องถือเป็นกลยุทธ์ที่พิสูจน์แล้วสำหรับ ไอ บี ที่ประสบความสำเร็จเทรดเดอร์แสวงหาแหล่งข้อมูลการเรียนรู้เพื่อปรับปรุงทักษะและประสิทธิภาพการทำงานอยู่เสมอโดยการแบ่งปันเนื้อหาการศึกษาเป็นประจำเช่นการวิเคราะห์ตลาดโดยละเอียดบทช่วยสอนการซื้อขายเคล็ดลับการจัดการความเสี่ยงและข้อมูลเชิงลึกของอุตสาหกรรมจัดทำให้คุณวางตำแหน่งตัวเองในฐานะผู้เชี่ยวชาญและแหล่งข้อมูลอันมีค่าแนวทางการศึกษาแบบนี้ดึงดูดเทรดเดอร์ที่จริงจังซึ่งชื่นชมคุณค่าในระยะยาว เพิ่มโอกาสที่พวกเขาจะยังคงมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันและสร้างรายได้ให้กับคุณต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจที่จะเป็น ไอ บี นั้นควรค่าแก่การเน้นที่ crystal ball market dot com โปรแกรม ไอ บี ของพวกเขานั้นโดดเด่นด้วยค่าคอมมิชชั่นที่มีการแข่งขันสูงการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมเครื่องมือติดตามขั้นสูงและทรัพยากรทางการตลาดคุณภาพสูงที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จของคุณให้สูงสุด โดยสรุปแล้วการเป็น ไอ บี ของ Forex นั้นเป็นโอกาสที่คุ้มค่ามากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพแวดล้อมทางการเงินที่ผันผวนและกระตือรือร้นในปัจจุบันการเลือกโบรกเกอร์ที่เหมาะสมการใช้ประโยชน์จากการตลาดเชิงกลยุทธ์การให้คุณค่าทางการศึกษาที่แท้จริงการรับรองการปฏิบัติตามกฎระเบียบและการเข้าร่วมชุมชนการซื้อขายของคุณอย่างต่อเนื่องจะทำให้คุณอยู่ในตำแหน่งที่จะประสบความสำเร็จในระยะยาวและศักยภาพในการสร้างรายได้แบบพาสซีฟที่มากมาย นั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนของข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตลาดการเงินสำหรับผู้ซื้อขายในวันนี้ฉันชื่อโซเฟียขอให้คุณประสบความสำเร็จในการสำรวจโอกาสที่ทำกำไรได้ในโปรแกรม ไอ บี ของ Forex จนกว่าจะพบกันใหม่โปรดติดตามข่าวสารซื้อขายอย่างชาญฉลาดและเพิ่มพูนความรู้ทางการเงินของคุณต่อไป